รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนงนภัส ชัยสอนค่ะ เริ่มต้นตัวเองก็ได้เรียนบายศรีจากที่กศน.เขตดอนเมืองเหมือนกัน และได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม จนมีความชำนาญได้เผยแพร่ทางสื่อออนไลน์ แล้วก็ ทางกศน.ก็ได้เชิญมาเป็นวิทยากร ถ่ายทอดเผยแพร่ความรู้ให้ชุมชนในดอนเมือง และพอเรียนไปแล้วเนี่ยสมาชิกก็เลยได้คุยกันและก่อตั้งเป็นชมรมขึ้นมาเพื่อได้เป็นสถานที่วางชิ้นงานของผู้ที่เรียนมาแล้ว ได้ได้เพิ่มเติมหารายได้เข้าแก่ครอบครัว ได้สร้างรายได้ และก็ขอขอบคุณทางกศน.นะคะ ที่ได้สนับสนุนโครงการดีๆ ให้แก่พวก แม่บ้านในชุมชนเขตดอนเมือง และวันนี้จะได้นำเสนอวิชา พานบายศรีพญานาคค่ะ ถ้าท่านใดสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ได้ เลยนะคะ ยอดหน้ากับกระจังที่เราทำตัวนี้พันกลวยแหลม เราจะทำกระหนกสองชิ้นซ้ายขวา สลับกัน พอทำกลวยแหลมเสร็จแล้ว เราก็ยกนม ใช้ผ้าสองเซนเหมือนกันนะคะ ทีนี้ต่อไปเราก็จะจะ ยกข้างเดียวตลอดเพื่อให้เขาเลี้ยวเป็นโค้งนะคะ ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือตรงเนี้ย ห้าแผ่น สีกลางเขียวกลางก็ห้าแผ่น สีเขียวเข้มก็ห้าแผ่น โค้งลงมาเป็นแบบให้ลักษณะแบบรูปเคียว อันนี้จะเป็นหนึ่งชิ้นแต่อีกด้านหนึ่งก็จะทำกลับทีนี้กระหนกกระหนกหน้ากระหนกหน้าก็เหมือนกันเราก็จะทำคล้ายๆกันแต่เพียงว่า เราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่เหมือนกัน พอเราใส่ใส่ปกติอันเนี้ยจะไปโค้งทางเดียวนะคะ กระหนกหน้าเนี่ยจะใส่สีเขียวโค้งหนึ่งแล้วก็สลับมาใส่สีเขียวอ่อน ห้าแผ่น แล้วก็สลับอีกข้างหนึ่งมาใส่สีเขียวอีกหกแผ่น แล้วก็สลับคือสลับไปสลับมาเพื่อให้เขาเลี้ยว สีเขียวเข้มทั้งหมดสิบเอ็ดแผ่นนะคะก็จะได้ซ้ายขวาเหมือนกันก็จะได้สองข้าง ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาประกอบเศียรกัน คือฟันฟันที่เราทำแล้วเนี่ยเราจะทากาวก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะ แล้วเราก็จะติด คือปากบนเนี่ยเราจะใส่ลิ้นใส่ลิ้นเนี่ยเราก็จะแทงเข้าไปตรงนี้นะคะ นี่อันนี้คือลิ้นเราจะหงายตรงนี้ขึ้นทากาว เสร็จแล้วพอปากล่างเนี่ยเราจะใส่ใส่เคราคือตัวนี้นะคะเราก็จะแหย่ข้างล่าง ข้างล่างตรงนี้ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แบบนี้คือเขี้ยวเราก็จะใส่ตรงช่องว่างตรงนี้เลยใส่กาว อันนี้เราจะติดเศียรแล้วค่ะ การแปะเนี่ย ฟันบนจะต้องยื่นไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวพอเราดึงให้เขาโค้งเขาก็จะขยับ ต่ำลงมา หนีบไว้ให้เขาแห้ง เซ็ตตัวสักนิดนึง พอเขาแห้งแล้วเนี่ยเราก็จะติดเก็บงานตรงนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะติดส่วนที่เป็นเศียร ยอดหน้ายอดหน้าคือเรากระจังหน้าติดตรงที่เราบอกเมื่อกี้นะคะเราก็จะทากาว ต่อไปกระหนก พอเราติดแล้วเนี่ยติดดิ้นทองเสร็จแล้วเราจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ซ้ายขวา สองด้านไม่เหมือนกันแล้วเราก็จะเริ่มติด ติดเราก็จะติดทากาวเราตั้งอย่างนี้ สองข้าง จะออกเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วช่วงนี้เราก็จะติดกาว เพื่อให้เขาประคอง ด้วยกัน ตัวนี้คือยอดหลังนะคะ เดี๋ยวเราก็จะยัดใส่เข้าไปตรงนี้ อันนี้คือส่วนเศียรเราก็จะเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วพอแห้งเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็จะเอามาติด ที่องค์ที่เราตั้งไว้ วัดก่อนนะคะ ก่อนจะติด วัดว่าให้ได้อยู่ลักษณะประมาณนี้นะคะ อย่าให้เขายื่นมาก อยู่ตรงนี้ แล้วก็เราก็จะดัดตรงนี้ให้โค้งเท่ากับส่วน องค์ของเขา เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ทิ้งให้ กาวเขาเซ็ตตัวก่อนนะคะ ทุกส่วน พอเซ็ตตัวทุกส่วนเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะแข็งแรง พอส่วนนี้เสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้น ทองคาด คาดตรงนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะมาเริ่มติด เราจะเอียง ให้เป็นวงกลม ติดเอียงนะคะ เอียงอย่างนี้ ให้รอบเลย พอเราติดเกล็ดให้ได้รอบ สับวาง พอแถวที่สองก็คือจะสับวางอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สี่แถว พอสี่แถวเนี่ยคือฐานล่าง แล้วเราก็จะมาขึ้นฐานบน แล้วก็จะเรียงเหมือนกัน ซ้ายขวาเรียงขึ้นไปเรื่อยๆ สับวางเหมือนกัน ทั้งสองข้าง เหมือนกันนี้ แล้วตรงเนี้ยเราจะเว้นไว้ เพื่อว่าเดี๋ยวเราจะติดสันหลัง เว้นไว้ ตรงนี้เราก็จะเว้นไว้ เพราะเดี๋ยวเราจะติดสันหลัง พอติดสันหลังเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะปิดตรงนี้เอง อันนี้ก็คือรอให้เขาแห้งเซ็ตตัว แล้วเดี๋ยวเราก็มาทำส่วนหางกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำส่วนส่วนหางนะคะ ส่วนหางเนี่ยเราจะทำหน้าช้าง แล้วก็ทำเกล็ดปลา ทำเกล็ดปลาเนี่ยจะทำเอ่อสองร้อยชิ้น แล้วก็ทำหน้าช้างเนี่ยจะทำร้อยห้าสิบชิ้น แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเข้าหางกันนะคะ เข้าหางคือจะเอาสีอ่อนเนี่ยหน้าช้างสีอ่อนเนี่ย หน้าช้างสีอ่อน สองชิ้นหน้าหลัง หน้าหลังนี้ แล้วก็พอทิ้งไว้ กาวเซตตัว พอกาวเซตตัวเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะมายกนม ยกนมด้วย สามเหลี่ยมด้านเท่า สองแผ่นซ้ายขวานะคะ พอบีบนี้ก่อน แล้วก็ยกนม เราจะทำแบบนี้ ชั้นที่หนึ่งเนี่ยสีอ่อน สีอ่อนสาม สามสี สีกลางสอง สองข้างนะคะ หนึ่งชั้น นอกนั้นก็จะเป็นสีแก่ ทำแบบเนี้ย สอง สองชิ้น ชิ้นนี้ ชิ้นนี้จะใส่เยอะกว่า คือ สีอ่อนห้าชิ้น สีกลางสี่ชิ้น แล้วก็สีแก่ เยอะกว่าเยอะแค่แค่อันเดียวนะคะ ต่ออันนี้เหมือนกัน สอง สองชิ้นเหมือนกัน สองชิ้นเหมือนกัน แล้วพอทำอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราจะมาขึ้นหาง ขึ้นหางคือตัวนี้ ตัวนี้คือจะเป็นหางเอก หางเอกเนี่ย เราจะเอาวางข้างล่างนะคะ แล้วเราก็ชิ้นที่สองประกบอย่างนี้ พอประกบอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ดูนะคะ พอประกบเสร็จปุ๊บ เราก็จะดัดนิดนึง ให้เขาโค้ง พอโค้งเสร็จเนี่ย ติดกาว บีบไว้ พอเซ็ตตัวแห้ง เราถึงจะ มายกนมด้วยสีเข้ม เซ็ตตัวนะคะ เราก็จะใส่หน้าช้างสีเข้ม หนึ่งชิ้น แล้วก็ยกนม ยกนมเนี่ย ยกด้านบนด้านเดียวนะคะ สองข้างเหมือนกัน เห็นไหมฮะ ยกแต่ด้านบนด้านล่างเราไม่ต้องยก เพราะว่าจะเป็นท้องหางเขา แล้วก็ใส่สีเขียวอีกหนึ่งชิ้น ชิ้นเสร็จแล้ว เราก็จะเอาหางส่วนที่สาม มาใส่นะคะ พอหางส่วนที่สามมาใส่แล้วก็โค้งก็หน่อยหนึ่ง วางเหมือนกันกับอันแรก วางแบบนี้ โค้งก็หน่อยหนึ่ง อย่างนี้นะคะ พอเราติดส่วนหางเรียบร้อยสามหางนะคะ ต่อไปเราก็จะมาขึ้นเกล็ด พอขึ้นเกล็ดเนี่ย เราก็จะใส่หน้าช้าง หน้าช้างหนึ่งตัว พอหน้าช้างหนึ่งตัวนะคะ นี้ เกล็ดปลาที่เราทำไว้ ใส่สองข้างก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ต้องทิ้งระยะให้กาวมันเซ็ตตัวสักนิดนึง เราก็พักไว้ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ เราถึงจะมายกนม ถ้าเรายกนมเลยปุ๊บเนี่ยเลื่อน พอเลื่อนเสร็จปุ๊บเนี่ยเกล็ดเขาก็จะเบี้ยวละ การยกนมก็สมมติว่าอันนี้อันนี้เซ็ตตัวแล้วนะคะ เราก็จะเอาผ้าตัด สิบสอง เซนคูณสี่เซน เป็นผ้านุ่ง พับสามเหลี่ยม เราก็จะใส่ระยะสักประมาณห้าช่วงของเกล็ด เราก็จะเอาริบบิ้น ริบบิ้นหนึ่งเซนเนี่ยติดตรงนี้เลยค่ะ เพื่อจะยึด ตามยาวประมาณหกสิบเซนนะคะ เนี่ยแล้วเราก็จะนุ่งหุ้มเข้ามาเลย แล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ออกเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วเราจะเตรียมติดกับที่องค์นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ทีนี้เราทำสันหลังเสร็จเรียบร้อย เราดูก่อนนะคะว่าเกล็ดเกล็ดของเขาเนี่ยไปทางไหน เราก็จะเอาหางไปทางนั้น ใส่เข้าไปก่อน ติดให้ได้ตรงกลาง จับไว้สักระยะหนึ่ง ใช้เข็มหมุดช่วยเสียบ เสียบเพื่อให้เขาอยู่ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งจับนะคะ พอเราถึงตรงนี้ เราก็ค่อยยิงต่อ อย่า อย่ายิงกาวทีเดียวเลยนะ เพราะเดี๋ยวกาวแห้ง ติดไม่ได้ แล้วก็จะยิงรอบๆเลยค่ะ ก็ค่อยยิงไป ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้พอหางช่วงที่เหลือเนี่ย เราก็จะจับเขาดัดโค้งขึ้นมาอย่างนี้ เสร็จแล้วเราอยากให้เขาโค้งไปตรงไหน เราก็จะจับอย่างเงี้ยค่ะ พอโค้งอย่างนี้โอเคสวยละ แล้วก็ติดกาวเลย พอเราติดกาวเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะกาวมันยังไม่แห้งดีเนี่ย เราก็จะใช้ตัวช่วยคือใช้กระดาษกาว พอเสร็จแล้วเราก็จะใส่ท้ายทอยนะคะ ใส่ท้ายทอยคือตรงนี้ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ แต่รอ รอให้เขาเซ็ตตัวให้แห้ง พอแห้งเสร็จแล้วเนี่ย เราค่อยดึงเข็มหมุดออก ทิ้งไว้หนึ่งคืน พรุ่งนี้เช้าเราก็มาดึงออก อันนี้ที่เราทำค้างไว้ ตอนนี้เราดูว่าเขาแห้งหรือยัง ที่กาวที่เราทำไว้เนี่ยเซ็ตตัวหรือยัง ถ้าแห้งแล้วเนี่ย เราจะดึงกระดาษที่เรายึดเข้าไว้ แล้วก็ดึงเข็มหมุดออกนะคะ ดูว่าเขาหลุดไหม อ่า ถ้าไม่หลุดก็โอเค แสดงว่าใช้ได้ ใช้ได้ แล้วก็ดูตรวจดูความเรียบร้อย ทนทานไหม เราต้องเช็คก่อนนะคะว่า โอเค แข็งแรงไหม ตรงไหนไม่เรียบร้อย แล้วก็ดูให้เรียบร้อย ก็ ใช้ได้แล้วค่ะ นี่แหละค่ะ พญานาคที่เราเรียนกันวันนี้ ขอบคุณนะคะ ที่